ตัวตนการงานการเงินความรักของคุณจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ช่วยนำทางให้คุณนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายนนะคะ ตัวไอรินขออนุญาตชาวราศีสิงห์ทุกท่าน ขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชาเทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านนะคะ รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ ขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคต เพื่อที่ชาวราศีสิงห์จะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้ค่ะ การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นบางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ บางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่เกิดขึ้นกับคุณ คุณก็รับเอาไปนะ ถือซะว่าเป็นคำแนะนำในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ ก็ถือซะว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีสิงห์บ้างค่ะ ตัวตนของชาวราศีสิงห์ณช่วงเวลานี้นะคะ มองว่าคุณเป็นคนที่เหมือนพยายามนะคะ ที่จะครองสติพยายามทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดี แล้วก็มองว่าคุณสามารถจัดการกับปัญหาได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ ถ้ามีคนเข้ามาพยายามที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเสียสมาธิหรือคุณหลุดออกจากงานหรือการควบคุมอะไรบางอย่างนะ แม้ว่าเขาจะมีเล่ห์เหลี่ยมกลโกงยังไงก็ตาม ก็มองว่าคุณสามารถที่จะจัดการกับเขาได้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะกับฮอรัสนะ มองว่าถ้าการงานของคุณก่อนหน้านี้มันมีปัญหาหรือว่าคุณกำลังกังวลใจอะไรอยู่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะในเรื่องของการงานนะคะ แต่จะไม่ได้ดีขึ้นแบบทันทีทันใดเลยนะ จะเหมือนกับว่าค่อยๆทรงตัวไปก่อน แล้วดีขึ้นแบบช้าๆช้าๆนะคะ ในเรื่องของการเงินได้ไพ่ The Hermit นะคะกับ Gemini อันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินด้วยอารมณ์นะคะ เพราะอาจจะทำให้คุณต้องมากุ้มใจ ต้องมาเหมือนกับเสียดายที่คุณใช้เงินไปกับอารมณ์ต่างๆได้ เพราะฉะนั้นนี่คือไพ่ที่ต้องระมัดระวังนะคะ ต่อไปไปดูในเรื่องของความรักกันบ้าง ซึ่งเรามี2สถานะด้วยกัน คนโสดกับคนที่มีคู่มีคนคุยชัดเจนอยู่แล้วค่ะ ไพ่คนโสดที่ได้นะคะ มีไพ่ The Fool นะคะ กับ พระศิวะกับพระแม่ลักษมี มองว่าตอนนี้คนโสดเนี่ยพยายามที่จะคิดบวก แล้วก็พยายามที่จะเหมือนชิลๆไม่เคร่งเครียดเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะ แต่ถามว่าจริงๆแล้วอยากมีคน ที่มาเป็นแฟนกันไหมอยากมีค่ะ มองว่าตอนนี้ ใจหนึ่งคุณเหมือนแบบอยากได้ใครสักคนมา คุณก็เลยแบบพยายามเปิดตัวเอง พยายามที่จะ มองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็ใครเข้ามาก็เปิดรับนะ แต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ดูดีๆว่าเขาเนี่ย พร้อมที่จะมีแฟนหรือพร้อมที่จะรับคุณเข้าไปหรือเปล่านะ เพราะมีความรู้สึกว่าคนที่คุณกำลังดิวอยู่เนี่ย เขาเหมือนค่อนข้างที่จะปิดตัวเองนะคะ กับความสัมพันธ์ไม่ค่อยเปิดตัวคุณ กับคนอื่น หรือความสัมพันธ์ความรู้สึกนึกคิดของเขาเนี่ย เขาไม่ค่อยเปิดเต็มที่เท่าไหร่ให้กับคุณนะ มองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันก็เลยต้องกลายเป็น เหมือน มีตัวเลือก ที่เข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของคุณเองหรือในฝั่งของเขานะ พลังงานอาจจะสลับกันได้ เพราะเราดูแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้ดูเฉพาะเจาะจง เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ไปดูที่หน้าไบโอแล้วก็คอนแทคมานะ แต่ถ้าสมมติว่าใครไม่สะดวกในเรื่องของเวลาหรือว่าทุนทรัพย์นะคะ ก็คลิกดูใน playlist ก่อนได้นะคะ มีแบบ pick a card ให้เล่นด้วยนะ อย่าลืมกดหัวใจกดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันได้นะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังกับความรัก สวัสดีค่ะ พลังงานภาพรวมความรักคือ The Star นะคะ มองว่าตอนนี้ชาวราศีสิงห์นะสำหรับคนที่มีคู่นะกำลัง in love กันอยู่กันกำลังแฮปปี้กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ใช่ไหมคะ ตัวคุณเองเหมือนเริ่มที่จะมีความมั่นคงในด้านของความรักเพิ่มมากขึ้นนะคะ พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้ากับคนรัก พยายามตามใจคนรัก พยายามพูดดี เห็นเป้าหมายเดียวกัน เขาพูดอะไรก็คล้อยตามไปกับเขานะคะ เจรจาพูดจาน่ารักกับคนรักมากๆเลยนะคะ แต่ว่า ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังมองว่าคุณดูฝืนน่ะ <laughs> ทั้งที่คุณพยายามเปลี่ยนตัวเองแล้วก็พยายามแบบปรับตัวเองให้เป็นแฟนที่น่ารักนะ แต่คนรักของคุณเขากลับมองว่าคุณยังฝืนอยู่นะคะ ถามว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาเป็นยังไงกับคุณ เขาแฮปปี้กับการที่มีคุณในครั้งนี้มาก แม้เขาจะมองว่าคุณฝืนหน่อย แต่เขามีความสุขมากๆเลยนะคะ ซึ่งที่ตอนนี้คุณกับเขาเนี่ยเหมือนมีความจริงใจ มีความรักที่ดีให้แก่กัน และ ตัวเขาเองเนี่ยก็เหมือนกับมองคุณในด้านดีนะคะ มองคุณแล้วรู้สึกว่า เขาเนี่ย ได้รับพลังงานดีๆจากคุณ คุณส่งพลังงานบวกให้กับเขา เขารู้สึกว่าเวลาที่อยู่กับคุณแล้วเขาสดชื่น เขารู้สึกว่าเหมือนอยู่ในคอมฟอร์ตโซน อยู่กับคนคนหนึ่งที่ โอเค พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กับเขานะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะ สิ่งที่ในใจลึกๆเขาเป็นนะคะ คือเขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนนะ เขาก็คงแบบเหมือนอาจจะตึงๆอะแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีสิงห์ทำตัวน่ารักมากๆนะคะ เขาก็เลยแบบเหมือน ดูคุณอยู่ว่า เอ๊ะ คุณจะทำได้นานมากแค่ไหนนะคะ แต่เขาแฮปปี้ไหม เขาแฮปปี้ แล้วในใจลึกๆเขาก็อยากให้คุณเป็นแบบนั้นนานๆนะคะ สิ่งที่คุณมองเขาคือคุณมองคนรักของคุณว่า คนรักของคุณเนี่ยเหมือนก็พยายามร่วมมือกับคุณอยู่ในการเปลี่ยนสถานการณ์ เปลี่ยนความสัมพันธ์ให้มันดีนะ คือไพ่คนมีคู่ชาวราศีสิงห์คือความรักมันแฮปปี้ดีมากๆเลยอะที่มองอะ สิ่งที่คุณจะทำต่อไปเนี่ย Judgment นะคะ กับไพ่ พระพฤหัสค่ะ มองว่า คุณเนี่ยจะมีเหตุผลกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วคุณจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกดีนะคะ ที่เขาเนี่ยมีคุณในชีวิตนะ และสิ่งที่ชาวราศีสิงห์ คนรักของชาวราศีสิงห์จะทำต่อไปค่ะ มองว่าเขาจะพยายามไม่คิดเยอะละนะ เขาจะพยายามไม่คิดเยอะ แต่เขาจะดูคุณสังเกตคุณว่า เอ๊ะ คุณจะทำแบบนี้ไปได้นานแค่ไหนจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาแฮปปี้เขามีความสุขกับการมีคุณอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะเลย คือไพ่สวยไพ่ดีเยอะมากนะ อ่ะ ไปดูกันนะคะว่าเทวดานางฟ้าองค์พ่อพระพิฆเนศอยากบอกอะไรชาวราศีสิงห์นะ สิ่งที่ท่านอยากบอกคุณก็คืออยากให้คุณเนี่ยเปิดใจให้กว้างนะคะ แล้วก็หาสมดุลระหว่างความรักในครั้งนี้นะคะ ซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับคนรักประนีประนอม บางครั้งมันอาจจะดูฝืน ดูแบบว่าไม่คุ้นชินกัน แต่ถ้าสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าอันนี้เป็นตัวเขาที่แท้จริง แล้วคุณก็แฮปปี้นะคะ แค่นั้นแหละ แค่ให้แบบว่า เหมือนอย่าไป ทำให้เขาเสียกำลังใจมากนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือให้คุณมีความมั่นใจ มีความจริงใจต่อตัวเอง แล้วก็จริงใจต่อผู้อื่นนะ แล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับเหมือนอารมณ์แบบคนศีลเสมอกันน่ะ คุณอาจจะทำดีกับเขามาเยอะแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องตอบแทนความรักความจริงใจที่มีให้กับชาวราศีสิงห์นั่นเองค่ะ และนี่คือพลังงานดีๆของชาวราศีสิงห์นะ อย่าลืมกดหัวใจกดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันได้นะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังกับความรักค่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ไปดูที่หน้าไบโอแล้วก็คอนแทคมานะ สวัสดีค่ะ